สวัสดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ตอนนี้ก็เป็นเวลา Vilken tid nu pappa โซโล
Halv sju. Kom här Solo!
หกโมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นยังไงเบิ่งบักแอปเปิลหน้าบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยโผดโพแฮงดกกระดกโพดดกโพค่อยละสิเฮ็ดจังไดโซโลไหน ไหน
De här då? Vi plockar ju bara de här.
อ๋อวาสนาพกกะลิเตดอนมพกกะลิเตดัวดัวเบิ่งพี่น้องเบิ่งกระดกโพโลโพงาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นบ่พี่น้องเจ้าเห็นบ่คะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งลูกใหญ่อีกต่างหากได้ลูกบักเบลอเบล่าเลยเห็นบ่พี่น้องกำบ่หุ่มพุ่นเด้พุ่นโอ้ยโพดโพบักโมบักแตงเบิ่งพี่น้องหลังจากที่ว่ามันอันสุกนี่มันก็จะโลนทิ่มเด้อพี่น้องมันก็จะร่วงลงมานะ มันดกโพโลโพโลโพโลโพงานเห็นบ่พี่น้องเอ้ยแล้วค่อยก็ต้องกวาดไปถิ่มนะพี่น้องพอไม่อยากพากต้นเดียว แต่ว่าก็เป็นทุกต้นเลยเด้อค่ะ
Nej, Solo! Solo!
โซโลไหนคอมฮิตคอมฮิตไหน
Till mamma.
โซโลมันแน่ละแวเก่นคอมคอมคอมให้ลูกคอมกูติตาปะปะติตาปะปะแอปเปิลมีหาต้นพี่น้องคักขนาดคอมติตาฮะคอมติตาฮะไหนคอมฮะ
Försök att få bort den här. Inte magen alltså.
ยันมาแล่นขึ้นทางพี่น้องเบิ่งบักผู้หมุนพี่น้องผู้หมุนผู้หมุนปลาหรือใดบุมันน้อยหน่อยๆหวานหวานหวานขอป้อมต้นมันถิ่มพี่น้องแอปเปิลต้นหนึ่งมันสุกแล้วมันก็ร่วงคุณสากะ เห็นบ่พี่น้อง หวานขนาด มันสุกแล้ว เดี๋ยวจะมันสิโลนถิ่มพอละมันโลนแล้ว เพิ่นสิตัดหญ้าเพิ่นก็ต้องกวาดจั่งสิออกจากสนามหญ้า แล้ว ก็
Nej, kom Sara och inte var nära vägen.
ขอโลเข้ามา
Snälla.
เข้ามาเข้ามา ไอ้ต้นนึงพี่น้อง อันนี้กระดกคือกัน อันนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี่ ปีนี้บ่ค่อยดก เพราะว่า ตัด ตัดคักตัดแหน่พี่น้อง แอปเปิลมีหนึ่ง หนึ่งต้น สองต้น แล้วก็สามต้น แล้วก็สี่ต้น อันนี้คือบักแพร่อนเด้อพี่น้อง บักแพร ฮาลอน เอ้ยหรืออีหยังแพร่อน
Ja, ändå ska vi ta bort alla äppelträd.
อันนี้ต้น
Varför ska vi det för?
เฮ็ดไปก็จมไปนำ คุณสาก็เด้อ โอ้ย โอ้ย <laughs> เสียงหมาเห่าล้อรถ ยามมื้อแลง มีมื้อนี้อากาศดีแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ซุมื้อมันสิครึ้ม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  แต่ว่าบักอันนี้ หวาน
Nej, kom här, kom här, kom här.
เก็บกินอีกก่อน คือทรงแซ่บๆ โลนถิ่มเบิดแล้ว ร่วงถิ่มหมดแล้ว คือบักเบนบ่พี่น้อง คือบักเบนนี่ล่ะ อืม Pappa, vill inte du smaka den där?
Nej då. Det tänker jag inte.
เอานำก็บ่ได้เด้อเพิ่นเป็นคนแพ้ผลไม้พี่น้อง อืมแซ่บ เบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
Hjälp till istället för att gå och filma. Hä?
อืมกูสิ มากอกสิลงหัวซะน้อเนาะ
Mm. Nej, du gosse.
มันกอกสิลงหัวซะน้อเนาะ น้องพี่น้องเฮ็ดกอ เฮ็ดกับเพิ่งป่าอยู่พี่น้องเอ้ยข้อยก็เงือดแห้ง ไปแล้วพี่น้องเอาอากาศดีๆตอนเย็นๆมาฝากด้วยพี่น้องเด้อโซโลไปละมาเขาไป ไปละค่ะไปละค่ะพี่น้องสวัสดีเด้อค่ะเด้อ